มีพิเศษนะครับผมเล่นเพลงเก่าขอลองเอาเพลงแบบประมาณนี้หรือเปล่าของเจเจตรินมาใช้นะแต่ดึงมาบางท่อนเท่านั้น นะครับผมเพราะว่า เหน่งวันละเซเว่นไม่ได้ร้องแรปแต่เจเจตรินเขาร้องแรปไว้นะครับผมเดี๋ยวมาลองฟังกันดูว่าร้องยังไงถ้าร้องได้ช่วยกันร้องด้วยร้องตามได้ร้องไปเลย นะครับ ก็อยากลองร้องไปเลยแหละครับผมเดี๋ยวดูดิว่าจะขยับปากทันเขาไหม นะฟังกันดูครับ
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักเราราวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักเราราวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ
ฉันก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยเลือกอะไรได้ล่ะเลือกยากเลือกยากก็แค่ดอกไม้นะสีที่เธอชอบจะเหลืองหรือจะม่วงสีที่เธอชอบคิดคิดคือม่วงนะสีที่เท่จะเท่จะเท่ไปเนี่ยพูดโน่นพูดนี่จะชอบไปเนี่ยไอ้ล่างที่บ้านเนี่ยจะได้ตัวไว้ล่ะพูดดีๆเข้าไว้ คิสก็ชอบนะ เห็นไหม คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันก็ประมาณนี้หรือเปล่าก็ประมาณนี้แหละครับ โอเค ร้องแรปทันไม่ทันยังไงก็ลองร้องกันดูแล้วกันนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ